มนุษย์ 2.0 กำลังมา เมื่อไบโอเทคเปลี่ยนเราจากคนธรรมดาเป็นคนอัปเกรด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์อยากรู้อยากเล่าพอดแคสต์ที่นำเสนอเรื่องสั้นประดับความรู้ และนำไปเล่ากันต่อเพื่อเพิ่มอรรถรสในวงสนทนา และผมมิสเตอร์ซีรับหน้าที่ถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟัง ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันได้เลยครับ
มนุษย์ 2.0 กำลังมา เมื่อไบโอเทคเปลี่ยนเราจากคนธรรมดาเป็นคนอัปเกรด ลองจินตนาการดู ปี 2030 คุณเดินเข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าตับคุณมีปัญหา แต่แทนที่จะต้องรอคิวปลูกถ่ายนานหลายปี เขากดปุ่ม พิมพ์อวัยวะจากเซลล์ตัวคุณเอง ภายใน 2 สัปดาห์ อวัยวะใหม่พร้อมใช้งาน ไม่มีปัญหาร่างกายปฏิเสธ เพราะมันคือคุณ 100%หรือลูกคุณเกิดมาพร้อมโรคทางพันธุกรรม แต่แพทย์บอกว่าไม่เป็นไร เราซ่อมโค้ดชีวิตให้ได้ ด้วยการฉีดยีนบำบัดแค่ครั้งเดียว รักษาหายถาวร แถมตอนเย็นคุณกินสเต็กเนื้อชั้นเลิศที่ไม่ได้มาจากวัวตัวไหนเลย แต่เพาะเลี้ยงจากเซลล์ในถังแลบ อร่อยเหมือนเดิม แต่โลกหายใจโล่งกว่าเดิม นี่ไม่ใช่ไซไฟ นี่คือชีวิตจริงที่กำลังเดินทางมาหาเรา เทคโนโลยีชีวภาพกำลังอัปเกรดทุกมิติของความเป็นมนุษย์ และพร้อมเปลี่ยนเกมกติกาของสุขภาพ อาหาร และการอยู่รอดของเราบนโลกใบนี้ ปริ้นเป็นมนุษย์ 2.0 Bioprinting เมื่ออวัยวะถูกพิมพ์เหมือนพิมพ์เอกสาร คิดถึงเครื่องพิมพ์ 3D แต่แทนที่จะเป็นพลาสติก มันใช้หมึกชีวภาพที่ทำจากเซลล์จริง และเจลพิเศษ พิมพ์เป็นชั้นๆ ตามแบบที่คอมพิวเตอร์คำนวณ จนได้โครงสร้างเนื้อเยื่อหรืออวัยวะ เคสจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ปี 2022 มีการปลูกถ่ายใบหูที่พิมพ์จากเซลล์ของผู้ป่วยเอง ให้กับคนไข้โรคไมโครเชีย และประสบความสำเร็จ ตอนนี้ผิวหนัง กระดูกอ่อน เริ่มใช้ในคลินิกเฉพาะทางแล้ว ถัดไป 5 ปี 2026 ถึง 2030 คาดว่าจะเห็นการทดลองในมนุษย์ของอวัยวะซับซ้อน เช่นปอด ตับ หรือไต ในวงจำกัด ถ้าผ่านด่านความปลอดภัย ตัวเลือกนี้จะเปลี่ยนชีวิตผู้ป่วยหลายแสนคนที่กำลังรอคิวปลูกถ่าย ความพิเศษคืออะไร ใช้เซลล์ของคนไข้เอง เท่ากับลดโอกาสร่างกายปฏิเสธเกือบเป็นศูนย์ ทดลองยาใหม่บนอวัยวะจำลองแทนสัตว์ทดลอง แม่นยำและมีมนุษยธรรมกว่า คิวสั้นลง ผลิตเฉพาะบุคคล ไม่ต้องรอผู้บริจาค ซ่อมบั๊กในเฟิร์มแวร์ชีวิต Gene Therapy ถ้าร่างกายคือสมาร์ทโฟน ยีนก็คือระบบปฏิบัติการ การบำบัดด้วยยีนคือการอัปเดตโค้ดเพื่อแก้บั๊กที่ทำให้เกิดโรค หลักการทำงานคือ ใช้ไวรัสที่ทำให้เชื่องแล้วเป็นพาหะ ขนยีนที่แก้ไขแล้วเข้าไปในเซลล์เป้าหมายพอเซลล์อ่านคำสั่งใหม่ได้ โรคที่เคยรักษาไม่หายก็อาจหายถาวร สถานะปัจจุบันคือปี 2023 ถึง 2025 มียาอนุมัติแล้วหลายตัวเช่น Hemgenix Casgevy ใช้CRISPR ตัวแรกของโลก ฉีดครั้งเดียวรักษาหายตลอดชีวิต แต่ราคายังแพงมาก หลายสิบล้านบาท 2025 ถึง 2028 คือยุคการขยายตัว โรคหายากอื่น ๆ จะมียาเพิ่มขึ้น การจ่ายยาที่ศูนย์ใหญ่จะคล่องตัวขึ้น การแก้ยีนในโรคพบบ่อย ยังอยู่ในระยะทดลอง มีสัญญาณดี แต่ต้องรอดูความปลอดภัยระยะยาว ปลายทศวรรษนี้ถึงต้น 2030 ถ้าข้อมูลชัด อาจเริ่มใช้ในโรคพบบ่อยบางชนิดแบบจำกัดศูนย์ การตรวจยีนเชิงป้องกันจะกลายเป็นเรื่องปกติ เหมือนตรวจเลือดประจำปี เรารู้ความเสี่ยงก่อนป่วยจริง ผลที่ตามมาคือ รักษาแบบครั้งเดียวจะจบมากขึ้น ราคาค่อยๆ ลงเมื่อเทคโนโลยีโตขึ้น ยาที่ใช้จะแม่นยำเฉพาะตัวคุณ ลดผลข้างเคียง คุณภาพชีวิตดีขึ้นตั้งแต่วัยเด็ก ไม่ต้องอยู่กับโรคตลอดชีวิต อาหารจากห้องแลบอร่อยเหมือนเดิม แต่โลกดีขึ้น เนื้อสัตว์ที่ไม่ต้องฆ่าสัตว์ ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่มันคือความจริงแล้ว โปรตีนเพาะเลี้ยงคือการนำเซลล์ต้นกำเนิดของสัตว์ มาเพาะในถังเลี้ยง ให้มันเติบโตเป็นกล้ามเนื้อ ไม่ต้องเลี้ยงวัว ไม่ต้องใช้ที่ดินหลายพันไร่ เคสจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ปี 2022 สิงคโปร์อนุมัติไก่เพาะเลี้ยงก่อนใคร 2023 สหรัฐอนุมัติไก่จาก Upside Food และ Good Meat 2024 ตลาดชะลอตัวเพราะต้นทุนสูง และกฎหมายบางรัฐแบนการขาย 2025 ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ อนุมัตินกกระทาเพาะเลี้ยง พร้อมขายไม่กี่เดือนนี้ สัญญาณว่าตลาดกำลังฟื้น 2026 ถึง 2030 ถ้าผ่านด่านต้นทุน จะเริ่มเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านอาหารเฉพาะพื้นที่ ฉลากอาจบอก รอยเท้าคาร์บอนต่ำ พร้อม QR code ให้สแกนดูแหล่งที่มา ทำไมถึงสำคัญ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและใช้น้ำน้อยลงมาก ควบคุมจุลินทรีย์และสารปนเปื้อนได้สะอาดกว่า ปรับคุณค่าทางโภชนาการได้เฉพาะทาง เช่น โปรตีนสูง ไขมันดี Microbiome Therapy reset จุลินทรีย์ลำไส้ ท้องของเราเป็นบ้านของจุลินทรีย์หลายพันล้านล้านตัว พวกมันมีอิทธิพลต่อทุกอย่างตั้งแต่การย่อยอาหาร ภูมิคุ้มกัน ไปจนถึงอารมณ์ ตอนนี้ปี 2022 ถึง 2023 สหรัฐอนุมัติยารีไบโอตาและวอสสำหรับป้องกันการกลับเป็นซ้ำของ C. difficile โดยการรีเซ็ตจุลินทรีย์ลำไส้ให้สมดุลใหม่ ถัดไป 2-4 ปี อาจขยายไปรักษาโรคอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับลำไส้ แต่ต้องรอผลวิจัยระยะยาว ชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนยังไงบ้าง สุขภาพเชิงรุก สมาร์ทวอทจะไม่ได้แค่นับก้าว แต่มันจะเชื่อมกับชุดตรวจที่บ้าน วิเคราะห์ไมโครไบโอม เลือดปลายนิ้วฮอร์โมน แล้วแนะนำอาหารและการนอนเฉพาะคุณ คลินิกแบบ on demand อวัยวะเทียมชั่วคราว เนื้อเยื่อเย็บแผลที่สลายเอง ครีมชะลอวัยที่ออกฤทธิ์ถึงยีน ค่อยๆ จากแลบสู่ร้านขายยาทั่วไป คนสูงอายุ reboot คนอายุ 60 บวก อาจฟื้นความฟิตจนพร้อมเริ่มอาชีพใหม่ เราจะขยาย Health Span ไม่ใช่แค่ยืดอายุแบบนอนโรงพยาบาลยาวๆ แต่เรายังต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ ราคาและความเท่าเทียม ถ้าเฉพาะคนรวยรักษาได้ เราจะสร้างช่องว่างมนุษย์โปรกับมนุษย์ธรรมดาหรือไม่ ข้อมูลพันธุกรรม ใครเก็บ ใครใช้ กติกาความเป็นส่วนตัวต้องชัดเจน พรมแดนจริยธรรม รักษาโรค versus อัปเกรดมนุษย์เหนือธรรมชาติ เส้นแบ่งอยู่ตรงไหน ผลกระทบต่อโลก อาหารจากแลบดูดี แต่ต้องตรวจพลังงานและ supply chain จริง ๆ เปลี่ยนตัวให้พร้อมเป็นมนุษย์ 2.0 รู้เท่าทัน ติดตามข่าวจากแหล่งน่าเชื่อถือ แยกของจริงกับการตลาด เก็บข้อมูลตัวเองบันทึกค่าสุขภาพพื้นฐาน เพื่อใช้ตัดสินใจเมื่อตัวเลือกมาถึง ตั้งคำถามเรื่องสิทธิข้อมูล อ่านเงื่อนไขการใช้ข้อมูลให้จบก่อนทำตรวจยีน สนับสนุนนโยบายที่เป็นธรรม ผลักดันให้เทคโนโลยีเข้าถึงได้ทุกคน บทสรุป นี่ไม่ใช่การหนีเป็นมนุษย์ แต่คือการกลับมาดูแลตัวเองได้ดีขึ้น มนุษย์ 2.0 ไม่ได้หมายถึงการเป็นหุ่นยนต์หรือซูเปอร์ฮีโร่ มันหมายถึงการเข้าใจรหัสชีวิตของตัวเอง และใช้เทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดมาดูแลมันอย่างชาญฉลาด จากอวัยวะที่พิมพ์สด ยีนที่ซ่อมได้ ไปจนถึงอาหารที่อร่อยโดยไม่ทำร้ายโลก คลื่นนี้กำลังซัดเข้ามาแล้ว คำถามไม่ใช่ มันจะมาไหม แต่มันคือ เราจะใช้มันยังไงให้ฉลาด เป็นธรรม และมีความหมาย ถ้าทำได้ มนุษย์ 2.0 จะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือชีวิตประจำวันของเราในทศวรรษหน้า
ถ้าชื่นชอบเนื้อหาก็ฝากผู้ฟังช่วยกดไลค์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ